สวัสดีครับเพื่อนๆ มาว่ากันต่ออีกคลิปเลยครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ หมาย khitlenlen ก็ขออนุญาตนะครับลงตั้งแต่ต้นทางเลยดีกว่านะครับ ก็ บางอย่างบางสูตรที่เดินดีนะครับก็จะขออนุญาตให้เพื่อนๆได้พิจารณา นำไปเป็นแนวทางแล้วก็เพื่อนๆอาจจะได้มีโอกาสได้ไปตัดกับท่านอื่นๆได้ง่ายขึ้นนะครับก็หมาย khitlenlen เองก็ขออนุญาตนำเสนอในคลิปที่สองเลยนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ คลิปที่สองนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปปักหลักสิบบน ปักหลักสิบล่าง นะครับแล้วก็จัดเลขชุดนะครับก็เป็นเลขชุดแบบปักหลักนะครับก็ให้ท่านสมาชิกอลองดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านชอบนะครับถ้าท่านใดชอบคิดว่า ในสูตรนี้นะครับเดินนะครับท่านก็อาจจะหาเลขดีๆเด็ดๆไปตัดออกนะครับหรือไปลดต้นทุนเลขออกนะครับก็ลองดูเป็นแนวทางครับผมอ่ะมาว่ากันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หลักสิบบนนะครับเอาปักหลักสิบบนก่อนนะครับ ปักหลักสิบบนนะครับก็เริ่มเข้าเดินตั้งแต่งวดเก้าสามสองนะครับเก้าสามสองเป็นงวดที่หนึ่งนะครับก็เป็นเลขที่ให้สี่ตัวนะครับมาตัวในในหลักสิบบนนะครับ นะครับก็ให้เลขสี่ตัวนะครับมาตัวหนึ่งนะครับหลักสิบบน ก็ไล่มาเรื่อยๆครับก็เข้ามาตั้งแต่เก้าสามสองนะครับก็เป็นงวดแรกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนไปนะครับ นะครับ ก็งวดที่สองแล้วก็สามนะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเราก็ให้ ความหมายไว้แล้วก็อธิบายที่มาที่ไปนะครับ อันนี้ก็มาถึงงวดที่สิบนะครับงวดสองแปดหกนะครับก็ยังเดินอยู่นะครับก็งวดที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับก็ไล่ไปเรื่อยสิบสามนะครับสิบสี่ งวดที่สิบห้านะครับจนถึงเมื่องวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยก็เลขที่ให้นะครับ เลขที่ให้ก็คือ เลขหนึ่งสี่หกเจ็ดนะครับหนึ่งสี่หกเจ็ดนะครับก็เลขที่ออกนะครับ เลขที่ออกก็จะออกเป็นเลข แปด หกนะครับแล้วก็สามนะครับ เลขที่ออกเป็นเลขแปดหกสาม นะครับเลขที่เข้านะครับเลขที่เข้าก็คือเลขหกนะครับ ก็ก็คือหลักสิบนะครับเข้าหลักสิบนะครับเข้าตำแหน่ง ตัวที่สามครับตัวที่สาม นะครับก็ ก็เป็นงวดที่สิบหกนะครับ ก็เดินต่องวดที่สิบหก ส่วนสำหรับของ หลักสิบชุดนี้นะครับ อ่านะครับ ก็ตัวนี้เป็นปักหลักสิบนะครับก็มาดูครับงวดนี้นะครับ เลขให้อะไรนะครับสูตรก็ได้ให้กันไว้แล้วนะครับตั้งแต่เมื่องวดที่แล้วนะครับก็ได้ทิ้งสูตรทิ้งอะไรไว้ให้ก็สูตรก็ใช้หลักพันนะครับ ใช้หลักพันบวกหลักหน่วยบนนะครับ ใช้หลักพันนะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับก็ที่มาของสูตรนะครับก็คือหลักพันบวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็แล้วก็เพิ่มค่านะครับก็หลังจากที่ได้ค่ามาแล้วก็บวกด้วยศูนย์ แล้วก็เพิ่มอีกสามแต้มนะครับศูนย์บวกสาม ศูนย์บวกห้า ศูนย์บวกหกนะครับก็คือเพิ่มไปสาม ห้า หกแต้มนะครับอ่า ก็ท่านใดไม่สะดวกที่จะคำนวณเป็นนะครับก็ก็ดูตัวเลขที่ให้เลยแล้วกันนะครับก็งวดนี้นะครับแปดบวกสามนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกนะครับ สอง เจ็ด สาม แปด หก สามนะครับหลักพันนะครับหลักพัน นะครับก็ใช้หลักพันคือสามนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยนะครับสามบวกสามนะครับ สามบวกสาม งวดนี้ก็จะได้สามบวกสามครับ กระดาษอาจจะลุงลังไปนิดนึงนะครับก็ก็ต้องขอโทษกันทีอ่ะ สามบวกสามนะครับ หลักหน่วยเป็นตัวเดิมนะครับขอขออนุญาตมาด้านล่างกันเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตมาด้านล่างนะครับ ก็งวดนี้ได้ที่สามนะครับ สามบวกสามนะครับ ก็รอดูครับว่าสูตรนี้ยังจะเดินต่อไหมนะครับสามบวกสามได้หกนะครับ หกนะครับบวกศูนย์ก็ได้หก หกเพิ่มอีกสามแต้มนะครับก็เป็นเก้าครับ หกบวกห้าครับเป็นหนึ่งครับ นะครับหกบวกหกเป็นสองครับ อ่าก็จะเป็นงวดที่สิบเจ็ดเราก็จะมารอกันต่อนะครับก็สูตรงวดนี้ให้นะครับสามบวกสามเป็นหกนะครับ สามบวกสามเป็นหกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นหก เก้า หนึ่ง สองนะครับเป็นปักหลักสิบบนนะครับ เป็นปักหลักสิบบนอ่ะพอได้ตัวตัวเลขนี้เอาไปทำอะไรต่อนะครับเอาไปทำอะไรต่อ ก็ อ่ะผมขออนุญาตรูดกลับนะครับขออนุญาตรูดกลับรูดกลับนิดนึงนะครับ ขออนุญาตรูดกลับอ่ะทำไว้อันนี้ทำไว้ให้แล้วครับ ไม่อธิบายแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเพราะว่า <coughs> ได้อธิบายไปแล้วนะครับท่านใดสนใจก็ย้อนไปดูนะครับท่านท่านใดสนใจก็ย้อนไปดูนะครับว่าที่มามาจากไหนนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ นะครับก็ตามนี้เลยครับท่านใดอยากจะทดสอบหรือทดลองนะครับก็ทำไปพร้อมๆกันได้นะครับ ค่าที่ได้นะครับผมขอมาเขียนตรงนี้ก่อนนะครับผมขอเขียนที่ตรงนี้นะครับ นะครับจากงวดแรกนะครับเก้าบวกสี่นะครับได้สามนะครับเก้าบวกสี่ได้สาม อ่าแล้วผมก็มาเขียนลอกตัวนี้ไปนะครับสาม หก แปด เก้านะครับสาม หก แปด เก้าผมก็จะลอกไปนะครับ สาม หก แปด เก้า นะครับ งวดถัดมานะครับสองบวกสองนะครับได้สี่นะครับสองบวกสองได้สี่นะครับ ผมก็มาขอเขียนสี่ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า นะครับก็ หลังจากนั้นนะครับก็ผมก็ลอกตัวนี้ต่อนะครับสี่เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ นะครับก็ไล่ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรอแป๊บเดียวครับไม่นานครับไม่เกินนั้นหนึ่งนาทีครับรอแบบรวดเร็วพอเข้าใจแล้วนะครับก็ผมไล่ตามงวดไปเลยนะครับ อ่าแปดผมเขียนแปดตรงนี้ก่อนนะครับ แปด หนึ่ง สามสี่นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมา ผมขอลอกจากนี้แล้วกันท่านจะได้เห็นผมลอกไปด้วยแล้วกันนะครับก็คือผมเอาตัวเลขจากจากนี้แหละครับไม่ได้เอามาจากไหนนะครับ แปดนะครับสามสี่แปด แล้วก็สองครับ สอง ท่านใดมีสมุดดินสอปากกาครับก็ลองดูครับ ในเมื่อท่านชอบเสี่ยงโชคแล้วก็ลองเสี่ยงโชคจากมือท่านเองก็ได้นะครับ ลองเสี่ยงโชคจากมือท่านเองนะครับท่านอาจจะมือหมานในการคิดคำนวณนะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภจากท่านเองนะครับ จากการที่ท่านลองทำเองนะครับ ศูนย์ สาม ห้านะครับ ห้า หกนะครับ เก้าอ่ะผมขอลองแบบรวดเร็วนะครับ เก้า สอง สี่ ห้านะครับ อ่าอย่าเพิ่งงงนะครับว่าผมพาทำอะไร นะครับก็คิดเล่นๆครับก็คิดคิดเล่นๆก็คิดไปเรื่อยครับ ก็คิดไปเรื่อยก็พาทำทำพาทำไปเรื่อยครับ อย่างที่เรียนให้ท่านทราบนะครับว่าคิดเล่นๆเองนะครับก็ ในแนวความคิดนะครับอยากจะแบ่งปันแนวความคิดนะครับไม่ได้แบ่งปันตัวเลขนะครับ สามนะครับ เท่ากับ หกอ่ะ ตกไปตัวหนึ่งอ่ะสาม หกก็ได้ครับแปด เก้านะครับขอโทษทีตกไป นะครับ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง สี่ หก เจ็ดนะครับ หนึ่ง สี่ หก เจ็ดแล้วก็ห้านะครับ ห้าเท่ากับ ห้า แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับถัดมานะครับหนึ่งครับ หนึ่ง สี่ หก เจ็ดนะครับแล้วก็ งวดวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับ เก้าครับ เก้านะครับ เก้า สอง สี่ ห้าอ่ะผมขออนุญาตสต็อปไว้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอลอกแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่านะครับผมก็ขออนุญาตหยุดไปแป๊บนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะเสียเวลาครับก็ขออนุญาตนั่งนั่งลอกให้เสร็จนะครับก็ลอกเสร็จแล้วนะครับก็ลอกมาจนถึงงวดปัจจุบันนะครับงวดปัจจุบันก็เมื่อเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันก็คือว่างวดที่แล้วคือแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งนะครับแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งก็เท่ากับหนึ่ง สี่นะครับ หนึ่ง สี่ หก เจ็ดนะครับผมก็ลอกใส่หนึ่ง สี่ หก เจ็ดนะครับอ่ะผมลืมเขียนอันนี้ งวดนี้ออกนะครับงวดนี้ออกอ่า แปด หก สามนะครับอ่ะ นะครับ แล้วก็มาลอกใส่อันที่เป็นปัจจุบันที่เรา จะคิดในงวดหนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษายนเมื่อกี้เราคิดได้แล้วครับ ก็คือสามบวกสามนะครับเท่ากับหกนะครับ หกนะครับสามบวกสามเท่ากับหกก็ตั้งหกไว้ครับ หก เก้า หนึ่ง สองนะครับหก เก้า หนึ่ง สอง นะครับตั้งไว้ เดือดไว้นิดนึงนะครับ ให้เป็นตัวตั้งไว้นะครับงวดนี้จะเป็นงวด วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ หนึ่งนะครับ เมยอนะครับ หกศูนย์นะครับ เท่ากับอะไรก็พอนะครับตัวนี้ เดี๋ยวขอ stop อีกแป๊บหนึ่งนะครับผมจะได้นั่งลอกอีกตัวหนึ่งให้ก่อนนะครับขอ stop แป๊บเดียวครับ อ่าครับก็ มากันต่อครับหลังจาก stop ไปแล้วก็ขออนุญาตต่อไปเราจะเข้าโหมดเรื่องต่อไปนะครับอ่าก็ขออนุญาตคำเตือนนิดนึงผมก็ลืมไปนะครับคำเตือนนะครับก็สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับเป็นการคิดสถิติย้อนหลังชมเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการชมการดูการใช้ อย่างระมัดระวังด้วยนะครับ ชื่นชอบผลงานนะครับชื่นชอบผลงานแนวคิดก็กดติดตามที่ห้อง YouTube ได้นะครับเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ห้องที่ห้องคิดเล่นๆนะครับพิมพ์คำว่าคิดเล่นๆเข้าไปแล้วก็คิดเล่นภาษาอังกฤษนะครับโชคดีมีโชคจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับจากบายคิดเล่นนะครับสิบแปดมีคอนะครับก็ชื่นชอบผลงานนะครับก็กดติดตามเอานะครับที่ห้อง YouTube นะครับห้อง YouTube ที่คิดเล่นๆนะครับอ่ะมาว่ากันต่อนะครับ ว่าไปคิดเล่นตอนนี้กำลังคิดไปเล่นๆพาทำอะไรอยู่นะครับ อ่า มากันต่อครับก็หลังจากที่เราได้ค่าตัวนี้นะครับผมขอเอาแผ่นนี้ออกเลยนะครับแผ่นนี้เลขหลักสิบนะครับปักหลักสิบบนนะครับก็ให้ที่หก หก เก้า หนึ่ง สองนะครับผมเอาออกเลยนะครับอ่างวดนี้ให้หก เก้า หนึ่ง สองนะครับเมษายนนะครับงวดที่สิบเจ็ดจะมาไหมนะครับงวดที่สิบเจ็ดจะมาไหม นะครับ อ่ากลับมาคืนครับตัวที่เราลอก ท่านใด ทันไหมครับถ้าไม่ทันก็ก็ดูไปก่อนแล้วกันครับงวดนี้นะครับถือว่าเป็นสูตรทดลองนะครับท่านใดไม่ทันก็ถือว่าสูตรทดลองนะครับ ถัดมานะครับหลังจากที่เราได้เลขเลขค่าตัวนี้มาแล้วนะครับก็ให้ท่านสมาชิกนะครับ เราจะมีการเพิ่มค่าเข้าไปนะครับเพิ่มค่าเข้าไปในนี้นะครับเพิ่มค่ายังไงครับให้ท่านสมาชิกนะครับนำค่าหลักนะครับ ผมเรียกว่าค่าหลักแล้วกัน นะครับ บวกเพิ่มแต้มเข้าไปครับ บวกเพิ่มแต้มเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมขอตัดสินใจก่อนใช้ปากกาสีไหน จะได้แบ่งแยกสีกันออกนะครับ เอาเป็นสีน้ำเงินนี่แหละนะครับ บวกเพิ่มแต้มเข้าไปนะครับในนี้นะครับ หลังจากที่ได้ได้สามมานะครับสามเท่ากับสาม หก แปด เก้านะครับสามเท่ากับสาม หก แปด เก้านะครับก็เอาสามตั้งไว้ครับ ผมเอาสามตั้งไว้นะครับ นะครับเพิ่มแต้มนะครับเป็นสาม สี่ ห้า ห้านะครับเป็นสาม สี่ ห้านะครับ หลังจากนั้นนะครับเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะครับให้บวกด้วยแปดนะครับสามบวกแปดเป็นหนึ่งครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเขียนตัวแรกนะครับตัวตัวหลังจะไม่บอกอธิบายอะไรแล้วนะครับก็ขออนุญาตเขียนแค่ชุดแรกนะครับ ให้เอาตัวนี้นะครับ ค่าที่เราเขียนเมื่อเมื่อสักครู่อันนี้บวกศูนย์ครับ อ่า เพิ่มแต้มนะครับบวกศูนย์ สามบวกศูนย์ได้สามนะครับสามบวกหนึ่งครับอ่าได้สี่ สามบวกสอง บวกสองได้ห้านะครับ มองเห็นไหมไม่เห็นเดี๋ยวผมเขียนนี้ให้ ใหม่นะครับอ่ะ อันนี้เพิ่มแต้มในการบวกศูนย์นะครับ อ่าบวกหนึ่งนะครับ บวกสองนะครับอ่าแล้วก็บวกแปดนะครับ สามบวกแปดเป็นหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ผมวงเล็บอันนี้ตัวบวกนะครับตัวตัวตัวจริงอยู่ข้างบนนี้นะครับอ่ะไล่ทำทั้งหมดเลยครับคราวนี้นะครับ นะครับสาม สี่ สี่ก็ตั้งมาเลยครับสี่นะครับ ห้า หก สี่บวกแปดเป็นสองอ่านะครับ แปด เก้า ศูนย์ แปดบวกแปดเป็นหกครับ รวดเร็วเลยนะครับสอง สาม สี่นะครับสองบวกแปดเป็นศูนย์ครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์บวกแปดเป็นแปดครับ เก้านะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดครับ แปด เก้า ศูนย์ แปดบวกแปดเป็นหกครับ นะครับสาม สี่ ห้า สามบวกแปดเป็นหนึ่งครับอ่า ทันนะครับอ่าทันท่านใดไม่ทันก็กด stop กด stop ไปเรื่อยๆเอาแล้วกันนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ อ่าแปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้าครับ ใช่ไหมอ๋อใช่ครับ เขียนในกระมงห้านะครับเอาห้านี้มานะครับหกเจ็ดห้าบวกเจ็ด ห้าบวกแปดสิห้าบวกแปดเป็นสามครับอ่า ถัดมาฝั่งนี้ครับ มาฝั่งนี้อ่ะหนึ่งสองสามนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเก้า บวกแปดเป็นเจ็ดครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะครับอ่าเอาให้หมดเลยดีกว่าครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะครับ สองครับ ก็สองสามสี่นะครับสองบวกแปดเป็นศูนย์นะครับ หกเจ็ดแปดหกบวกแปดเป็นสี่ครับ ห้าหก เจ็ดนะครับแปดบวกห้าเป็นสามครับ หนึ่ง สองสามนะครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าครับอ่าย้อนกลับไปคืนครับคราวนี้ หลังจากที่เราได้นะครับก็ย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไป อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับก็เป็นแนวคิดครับเป็นแนวคิด ก็รบกวนท่านสมาชิกก็อย่าเพิ่งรำคาญเช่นเดิมครับใบคิดเรื่องก็จะขอบอกอย่างนี้แหละครับ ท่านสมาชิกก็อย่าเพิ่งรำคาญกันเลยนะครับ ก็กว่าจะคิดได้ก็ไม่ได้ว่านั่งนั่งแล้วก็คิดได้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาเก็บสถิติข้อมูลก็พอสมควรนะครับมาคิดเรื่องก็ไม่ได้ว่าอยู่ๆก็คิดออกมาเลยนะครับอ่า ไล่มานะครับงวดนี้นะครับ ออกเลขที่ออกเก้าสามสองนะครับอ่าเลขที่เข้านะครับ สามครับ อ่าหลักสิบเข้านะครับ เข้าสามนะครับหลักสิบเข้า นะครับหลักหน่วยเข้าไหมไม่เข้าครับ อันนี้ผิดนะครับอ่าถือว่าผิดครับอ่าไม่นับ เข้าหลักสิบนะครับ ถัดมางวดสิบหกสิงหาครับเลขที่ออกนะครับศูนย์สี่นะครับ อ่างวดนี้หลักสิบเข้าศูนย์หลักหน่วยเข้าที่สี่นะครับ ก็แปลว่าเข้าเอาผม ครับ เข้าทั้งสองตัวนะครับอ่าโอเคถูกนะครับเป็นงวดที่หนึ่งนะครับที่ถูก ครับ ไม่ระบายสีให้นะครับไประบายเองนะครับ ขออนุญาตไม่ทันครับเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ อ่ะถัดมาครับเอาแบบรวดเร็วงวดนี้ออกหกแปดสี่ครับเลขที่เข้านะครับก็คือแปดนะครับ หลักสิบนะครับแล้วก็ สี่มีไหมไม่มีครับแต่เข้าตัวกลับครับ เข้าตัวกลับ ตัวกลับผมเขียนสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ เข้าตัวกลับ ก็เข้าตัวนี้ครับ นะครับเข้าตัวกลับ ก็ ขีดคล่อมด้วยกันนะครับ ผมผมถือว่าถูกแล้วกันครับผมซื้อผมซื้อกลับอยู่แล้วครับ ผมซื้อซื้อกลับอยู่แล้วครับเวลาผมซื้อ <laughs> ไม่กลับแล้วตับแตกครับ นะครับโอเคนะครับถือว่าถือว่าเข้าครับใบ khitlenlen ก็ถือว่าเข้านะครับตัวกลับก็เข้า ท่านใดก็เผื่อเอาไปตัดเลขครับเห็นเลขมันอาจจะเยอะนิดนึงก็เอาไปตัดเอาครับตัดกับเลขดับดับท่านอาจารย์ดังอย่างนี้นะครับก็โอเคตัดตัดไปเลยนะครับอ่างวดนี้ออกหกห้าศูนย์นะครับ หกห้าศูนย์เลขที่เข้าครับห้าครับ แล้วก็ศูนย์อยู่นี่ครับ อ่าห้า ศูนย์นะครับอ่า ห้าศูนย์นะครับก็เป็นงวดที่สามนะครับ ถัดมานะครับเลขที่ออกหนึ่งศูนย์สองนะครับหนึ่งศูนย์สองนะครับก็เข้าที่ศูนย์นะครับแล้วก็สอง นะครับ ศูนย์สองนะครับ อ่าก็เป็นงวดที่สี่ครับอ่าโอเคนะครับ ศูนย์สองนะครับ ถัดมาครับเลขออกเก้าสี่เจ็ดนะครับเก้าสี่เจ็ดเลขที่เข้านะครับก็คือ สี่ครับ แล้วก็เจ็ดนะครับสี่เจ็ด โอเคนะครับก็เป็นงวดที่ห้านะครับ อ่ามาดูกันต่อนะครับออกสี่สามแปด สี่สามแปดนะครับก็เลขออกสามนะครับ แล้วก็แปด เข้าทั้งเข้าตรงนะครับเข้าตรงนะครับก็ถูกเป็นงวดที่ หกนะครับ ถัดมาออกสามแปดสามนะครับหาบครับหาบ ก็เลขที่เข้าก็คือสามนะครับ นะครับ อ้าวโทษโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษ อ่าแปดสามครับเลขออกแปดสาม มือไวครับ อ่าแปดสามนะครับอันนี้ขอโทษทีครับขอโทษ แปดสามนะครับก็เลขก็เข้าตัวตรง นะครับก็เป็นงวดที่เจ็ดครับอ่างวดที่เจ็ด อ่าถัดมานะครับ ก็เลขออกศูนย์หกเก้านะครับเลขที่เข้าก็คือหก เก้านะครับ หกแล้วก็เก้านะครับ ก็เป็นงวดที่แปดนะครับ อ่า ถัดมาออกสองแปดหกนะครับสองแปดหกเลขที่เข้าคือแปด หกนะครับ แปด หกนะครับหาหลักร้อยดีๆแม่นๆมาใส่ครับช่วงนี้ ท่านอาจารย์เก่งๆดังๆท่านกำลังแม่นหลักร้อยก็ลองไปเปรียบไปเทียบดูนะครับลองไปเปรียบไปเทียบดูเพื่อ โชคมานะครับโชคมาลาภมานะครับ เจ็ดหนึ่งสองครับออกหนึ่งสองก็เลขที่เข้าคือหนึ่ง สองนะครับก็ หนึ่งแล้วก็สองก็เป็นงวดที่ สิบนะครับงวดที่สิบแล้วนะครับงวดที่สิบขีดให้นิดนึง อ่ะถัดมานะครับ ถัดมาก็คือนะครับเลขที่ ออกนะครับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับเข้าที่ ห้าแล้วก็เจ็ดนะครับ ห้าแล้วก็เจ็ดนะครับโอเคก็เป็นงวดที่ สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดแล้ว อ่าขอแผ่นนี้ขอยกไปนะครับสิบเอ็ดแล้ว ครับเอาไปก่อนครับ ถัดมานะครับ เลขที่ออกนะครับหกเจ็ดสองนะครับหกเจ็ดสองเลขที่เข้านะครับ เจ็ด สองนะครับเจ็ดสอง อ่างวดถัดมาครับเลขที่เข้านะครับหนึ่งหนึ่งหกนะครับหนึ่งหนึ่งหกเลขที่เข้าคืออยู่ตรงนี้ครับ อ่าหนึ่งหกครับ อันนี้อ่าอันนี้เจ็ดเจ็ดสองครับ งวดที่สิบสองนะครับ ปากสิบสามนะครับงวดที่สิบสาม แล้วก็งวดนี้ออกสี่ห้าสามครับสี่ห้าสามนะครับเลขที่เข้าก็คือห้า สามนะครับ หลายที่เล่นไม่เคยจัดเลขถูกทุกทีแล้วครับ อ่างวดที่สิบสี่นะครับ เลขล่าสุดที่เพิ่งออกไปครับเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับ แปดหกสามนะครับแปดหกสามเลขที่เข้าก็คือนะครับ หก สามนะครับอ่าเลขที่เข้าคือหก แล้วก็สามนะครับก็เป็นงวดที่ สิบห้านะครับ อ่าก็เป็นปักหลัก นะครับปักหลัก อ่าปักหลักสิบ นะครับสิบบนแล้วก็ปักหลักหน่วยบนนะครับสี่ตัวมาตัวนะครับก็มีบางงวดที่เข้าสลับนะครับที่ปักไว้ให้ก็เป็นเลขที่ได้มาจากสูตรสูตรเดียวนะครับเป็นเลขที่ได้มาจากสูตรสูตรเดียวก็ตัวนี้ไปบวกนี้นะครับตัวนี้ก็มาเพิ่มค่าตรงนี้ นะครับใช้ตัวหลักตัวเดียวนะครับในการคิดนะครับก็คิดไปคิดคิดบนมาได้สิบคิดล่างมาได้หน่วยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับงวดนี้ให้เลขที่อะไรนะครับ ข้างบนหลักสิบเรารู้แล้วนะครับหก เก้า หนึ่ง สองนะครับข้างล่างนะครับก็คือ หก เจ็ด แปดนะครับแปดบวกหกเท่ากับ สี่ครับอ่าหก เจ็ด แปด สี่ครับก็ชุดนี้นะครับจะเดินต่อไหมนะครับจะเดินเป็นยังไงนะครับก็อยากจะรบกวนท่านสมาชิกก็ได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับผมก็อยากให้มันเดินต่อนะครับ ไม่อยากลงคลิปแล้วก็วืด <laughs> เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจัดตัวนี้ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ จัดนะครับหก หกนะครับ นะครับเผื่อไปตัดครับเผื่อไปตัดหก เจ็ด หก แปดนะครับ หก สี่นะครับ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า สี่นะครับ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะครับ หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่ง สี่นะครับ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง สี่นะครับอ่าประจำงวดนะครับ เดี๋ยว มีหลัก เลขดับแม่นๆบายคิดเล่นก็มีนะครับเดี๋ยวถ้าทันนะครับเดี๋ยวจะไล่เรียงให้นะครับ ถ้าทันก็จะมาไล่เรียงให้ท่านสมาชิก เผื่อท่านสมาชิกสนใจนะครับ ก็ ท่านใดพอเข้าใจแล้วก็ข้ามได้เลยนะครับ ก็งวดประจำวันที่ สิบ อ่า หนึ่งเมษายนนะครับ นะครับ อ่าอันนี้ดีกว่าหนึ่งเมษายนนะครับ นะครับท่านใดท่านใดพอรู้เข้าใจแล้วก็ข้ามไปเลยนะครับ ข้ามไปได้นะครับ โอเคนะครับก็เลขให้นะครับตามสูตรนะครับ เลขให้ก็เป็นหก หก หก เจ็ด หก แปด หก หก สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง สี่ เดินอยู่ที่สิบห้างวดนะครับสิบห้างวดเข้าตัวกลับหนึ่งงวดนะครับก็คือเดินตรงสิบสี่เข้าตัวกลับหนึ่งก็เป็นสิบห้านะครับเข้าตัวกลับหนึ่งเป็นสิบห้านะครับก็ให้เลขไว้ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกหางหาเลขดับแม่นๆไปตัดเอาครับท่านก็อาจจะลด ลดได้น้อยลงไปนะครับตอนนี้สำหรับใบคิดเล่นนะครับก็ขออนุญาตแบ่งปันเป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง เป็นแนวทางให้ท่านสมาชิกนะครับก็ ไม่ได้ให้เลขนะครับแต่ว่าให้เป็นแนวความคิดนะครับ ใบคิดเล่นขออนุญาตเรียกแบบนั้นแล้วกันนะครับ เค เอช ไอ ที นะครับ ให้เป็นแนวความคิดนะครับ ให้เป็นแนวความคิดกับท่านสมาชิกนะครับวันนี้ก็สิบแปดนะครับสิบแปด มีคอนะครับ หกสิบนะครับสิบแปดมีคอหกสิบนะครับก็ประจำงวดนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับ หนึ่ง เมษายนหกสิบนะครับ อ่าโอเคนะครับอ่า สำหรับท่านสมาชิกที่ถามมานะครับท่านสมาชิกที่ถามมาหลายท่านก็ก็ถามว่าอ่ามันมีอะไรอยู่ใต้กระดาษนะครับก็ก็ใบคิดเล่นก็ขออนุญาต ให้ท่านดูแล้วกันนะครับก็ไม่อธิบายครับตัวนี้ไม่ขออธิบาย นะครับก็หลายท่านได้ติดตามตรงนี้อยู่ก็ ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ก็เป็นเลขที่ใบคิดเล่นคิดไว้ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งด้านขวานะครับ เดี๋ยวซูมไว้ให้นะครับ ฝั่งด้านขวานะครับอาจจะไม่ชัดนิดนึงตัวนี้คือ ดับบนมาคู่ครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางท่านอย่า เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเฉยๆครับ ดับดับบนดับคู่นะครับงวดที่แล้วก็ให้เจ็ดสองก็ดับงวดนี้ให้อะไรก็ดูเป็นแนวทางนะครับเป็นสำหรับการลดการซื้อไม่ใช่ว่าไม่ซื้อเลยนะครับเดี๋ยวผิดมาใบ khitlenlen จะโดนด่าอีกนะครับใบ khitlenlen ทำไว้ใช้เองครับไม่มีอะไรครับทำไว้ใช้เองนะครับให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ โอเคนะครับท่านสมาชิกที่ขอมาก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคำอวยพรท่านสมาชิกที่ขอชุดนี้มานะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับใบ khitlenlen ก็ ก็ครั้งนี้ก็ถือโอกาสเอาให้ท่านได้ได้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่ท่านขอเป็นอะไรยังไงนะครับก็ชุดนี้นะครับกากบาท X คือมายาก นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับ ปักหลักนะครับคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับก็อย่าเพิ่งรำคาญกันงวดนี้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับให้เป็นแนวคิดแบบนี้ส่วนสูตรอื่นเป็นแนวคิดแบบไหนก็ค่อยว่ากันไปนะครับ ก็ใบ khitlenlen ก็ได้เรียนให้ท่านสมาชิกทราบแล้วใบ khitlenlen พยายามลงเป็นแนวทางนะครับแนวสถิติแนวความคิดนะครับไม่ได้ให้เลขนะครับฉะนั้นเลขอาจจะมีหลากหลายก็ให้ท่านได้ใช้ดุลพินิจของท่านเองนะครับในการพิจารณาเลือกใช้สำหรับคลิปนี้ใบ khitlenlen ขอขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับความโชคดี การมีลาภลอยก็จงเป็นของท่านสมาชิกผู้รับชมทุกท่านนะครับก็สนใจ ในส่วนของการติดตามที่ชอบผลงานนะครับก็ พิมพ์นะครับ khitlenlen นะครับห้อง YouTube ได้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับผมครับ